สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai FWLTHAI ใน YouTube ครับ วันนี้เป็นโอกาสพิเศษครับอยู่ที่หน้า มิวเซียมสยามนะครับตรงแถวๆโรงเรียนราชินีนะครับ แล้วก็ ใกล้ๆปากคลองตลาดนะครับตรงนี้จะเป็นสถานีสนามไชยนะครับที่จะเป็นสถานีรถไฟใต้ดิน ที่สวยที่สุด ใน ประเทศไทยครับเท่าที่มีการสร้างกันนะครับวันนี้ได้มีโอกาสพิเศษนะครับได้มาชมสถานที่นะฮะ เดี๋ยวเราไปกันนะครับ การตกแต่งเขาว่าสวยงามมากนะครับไม่แพ้ ทางรถไฟใต้ดินที่กรุงมอสโกประเทศรัสเซียที่สร้างขึ้นในสมัยสหภาพโซเวียตที่มีการตกแต่งสถานีต่างๆหรูหราเหมือนเป็นพระราชวังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะฮะ นี่ก็คือด้านหน้าของมิวเซียมสยามนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือบริเวณที่ลงทางรถไฟนะครับลงทางรถไฟดิน นะครับสายนี้ยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการนะครับ ครับก็ลงไปด้านล่างกันนะครับ นี่ครับ สถานีสนามไชยนะครับก็ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการก่อสร้างโดยช.การช่างนะครับ ก็ลงบันไดต่อเป็นชั้นที่2ครับ การตกแต่งยังไม่เรียบร้อยนะครับก็ต้องเรียนให้ทราบว่ายังอยู่ในขั้นที่ กำลังก่อสร้างนะครับวันนี้ได้เข้ามาชม เป็นกรณีพิเศษนะครับ พร้อมกับการแถลงข่าวของ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นะครับ นี่คือแผนที่นะครับ ก็จะ ลอดแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย นะฮะ นี่ครับ ไปที่สนามไชยนะครับ จากสนามไชยก็จะลอดแม่น้ำเจ้าพระยาไปที่สถานีอิสรภาพนะ อุโมงค์ลอด แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โอ้นี่ก็คือระยะห่างจากก้นแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ถึงอุโมงค์เนี่ย10 เมตรนะครับแล้วก็ความยาว ไม่ต่ำกว่า200 เมตรนะฮะ แล้วก็มีงานสำรวจทางโบราณคดีด้วยนะครับ โอ้นี่เป็นวัตถุโบราณที่เจอนะฮะ มีทั้งของฝรั่งของจีนนะครับ นี่ครับเป็นแผนภาพนะฮะ
ขยายแปลว่าอะไรแปลว่าเรามีสถานีรถไฟฟ้าโครงการ
นี่คำบรรยายครับ
สถานีหัวลำโพงบางซื่อที่เราเปิดบริการอยู่นะครับส่วนต่อขยายเนี่ย ส่วนใต้เนี่ยเราจะต่อจากหัวลำโพงนะครับเป็นระบบรถไฟฟ้าใต้ดินทั้งหมดนะครับเราจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาสถานีสุดท้ายที่จะก่อนจะข้ามจากฝั่งพระนครคือสถานีสนามชัยที่เราอยู่นะครับแล้วก็เราจะลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาไปอยู่สถานีอิสรภาพจากนั้นเส้นทางก็จะเริ่มยกระดับขึ้นมาไปจนถึงสถานี ท่าพระนะครับท่าพระเนี่ยจะเป็นส่วนที่ เชื่อมต่อระหว่างอีกส่วนหนึ่งที่เราจะเชื่อมต่อจากทางเหนือนะครับทางเหนือที่ทางบางซื่อเนี่ยก็จะมีรถไฟฟ้าสถานีรถไฟฟ้าบางซื่อมาที่เตาปูนเตาปูนมาที่บางโพที่บางโพเนี่ยเราจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณแยกบางโพนะครับเชื่อมต่อมายังบริเวณถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับวิ่งตามถนนจรัญสนิทวงศ์ทั้งหมดในส่วนนี้ในส่วนเหนือเนี่ยจะเป็นรถไฟฟ้ายกระดับครับทั้งหมดก็จะมาเจอกันที่ท่าพระจากท่าพระเนี่ย ระบบรถไฟฟ้ายกระดับก็จะไปตามถนนเพชรเกษมจนกระทั่งถึงหลักสองนะครับอันนี้คือทำให้ภาพรวมของระบบรถไฟฟ้าของเราเนี่ยจะมีระบบรถไฟฟ้าที่เรียกว่าเป็นเส้นวงกลม ล้อมรอบกรุงเทพมหานครชั้นในนะครับเป็นส่วนหนึ่งของวงแหวนรัชดาด้วยแล้วก็ทำให้พื้นที่ฝั่งพระนครนะครับกับพื้นที่ฝั่งธนบุรีเนี่ยจะสามารถเชื่อมต่อจากกันได้นะครับอันนี้คือสาระสำคัญแล้วก็ผมภาพต่อไปเลยครับ ต่อเลยครับนะครับสนามชัยเนี่ยเราจะลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยานะครับไปยังสถานีอิสรภาพต่อเลยครับ ที่ผมว่าลอดแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยฝั่งนี้นะครับคือสถานีสนามชัยแม่น้ำเจ้าพระยาจะอยู่ตรงนี้นะครับเราจะลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาจนมาถึงสถานีอิสรภาพนะครับต่อเลยครับ สั้นๆเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณที่เราจะลอดเนี่ยมันกว้างประมาณสัก200 เมตรนะครับส่วนลึกที่สุดประมาณสัก20 เมตรเราจะมีอุโมงค์ลอดใต้ท้องน้ำที่ลึกที่สุดเนี่ยไปอีกสัก10 เมตรนะครับต่อเลยครับ อันนี้คืออุโมงค์ที่สร้างเสร็จที่ด้านล่างอุโมงค์เสร็จแล้วครับอยู่ในขั้นตอนการวางรางครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่บริเวณนี้เนื่องจากเป็นพื้นที่เขาเรียกว่าเกาะกรุงรัตนโกสินทร์ชั้นในครับก็จะมีการ ขุดโบราณคดีใช่ครับ อันนี้คือสิ่งที่เราค้นพบนะครับ ก็ครับมีโครงการครับอันนี้สาระสำคัญโดยสรุปพอสังเขปครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ที่จะอธิบายในส่วนของการตกแต่งครับ
มี ครับก็ ยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น
ช่วงต้นนะครับ
ครับนะฮะ
นี่ขุดพบระหว่างก่อสร้างครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก่อนก่อสร้างครับคือก่อนจะเปิดหน้าดินเนี่ยเราจะมีการขุดค้นทางโบราณคดีนะครับแล้วก็ ค้นพบอะไรก็จะเก็บไว้ครับ
อันนี้จะเป็นคล้ายๆเป็นเงื่อนไขในการก่อสร้างตอนที่เราศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะฮะทางเจ้าหน้าที่ก็กำหนดเงื่อนไขตรงนี้ขึ้นมา
เป็นทางมิวเซียมเลยใช่ครับ
เราก็ขุดสำรวจก่อน
แบ่งได้เลยแจ๋วเลย
ก็นี่ครับ ที่ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเนื่องจาก ส่วนหนึ่งที่จะสังเกตก็คือเมื่อกี้ที่เรามาเนี่ยทางขึ้นทางลงเราเนี่ยจะไม่มีหลังคาอาจจะพิเศษกว่าที่อื่นนิดหนึ่งนะครับเพื่อจะทำให้สถาปัตยกรรมที่ยังมีอยู่เนี่ยมัน ยังกลมกลืนกันอยู่นะครับ ไม่บดบังทัศนียภาพนะครับแล้วก็ สถานีของเราเนี่ยรถไฟฟ้าที่เราจะใช้บริการเนี่ยมันจะลึกประมาณสัก32 เมตรนะครับที่เราจะลงไปแต่ว่าผู้ใช้บริการเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกลำบากอะไรเพราะเรามีระบบ บันไดเลื่อนจนถึงชั้นชานชาลาเลยนะครับเป็นผู้โดยสารที่ลงมาจากข้างบนเนี่ยจะมีบันไดเลื่อนแล้วก็เรามีลิฟต์บริการด้วยนะครับก็จะลงมาจนถึงชั้น32 เมตรก็อาจจะไม่รู้สึกเหนื่อยอะไรนะครับอันนี้คือสาระสำคัญของสถานีโดยสังเขปนะครับก็เข้าใจว่าทุกท่านอยากจะเยี่ยมชมการตกแต่งนะครับเชิญเลยครับ
ครับตรงนี้ก็
ตรงนี้ฮะมันเขาบล็อกไว้
รัฐมนตรีกำลัง ฟังคำชี้แจงนะครับก่อนที่จะลงไปด้านล่างของสถานีครับผม
ที่มีความสถานมีสถานที่ต่างๆรอบๆเยอะนะครับ ก็ดังนั้นก็เลยเราได้ไปปรึกษากับทางคณะอนุกรรมการของรัตนโกสินทร์นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีท่านบุญยวัฒน์เป็นท่านประธานนะครับ ท่านก็แนะนำว่าเราต้องได้รับคำปรึกษาจากท่านผู้รู้แหละนะครับ ที่จะมีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของสถาปัตยกรรมไทย นะครับ ก็เลยเราก็ได้ไปเรียนปรึกษากับท่านอาจารย์พิญโยนะครับ แล้วก็ได้รับความเมตตาจากท่านมาเป็นที่ปรึกษาของการออกแบบนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเชิญไปนะครับ
นี่ครับบริเวณในสถานี
นะครับในหลักการในความคิดในการออกแบบนะครับ ก็จะมีอยู่ 4 ประเด็นหลักๆนะครับ เรื่องแรกก็คือเรายึดแนวทางของสถาปัตยกรรมไทยแท้นะครับ เพราะฉะนั้นลวดลายงานตกแต่งต่างๆเนี่ยก็เป็นสถาปัตยกรรมไทยที่เรียกว่าเป็นศิลปกรรมไทยแบบแท้ๆเลยนะครับ ไม่ได้มีการประยุกต์หรือดัดแปลงนะครับ เรื่องต่อมาก็คือเราปรับบรรยากาศภายใน ถ้าท่านเห็นก็จะเห็นว่า สเปซภายในที่เราเรียกนะครับที่ว่างเนี่ยสถานีเนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่นนะครับระดับฝ้าเพดานเราก็ดันให้สูงขึ้นนะครับปรับฝ้าเพดานสองข้างเนี่ยให้มีความ
นี่ครับเหมือนอยู่ในวัดหรือในวังนะครับแล้วนี่เป็นกำแพง
เพื่อให้ ล้อกับรูปแบบของสถานีรถไฟ
ลักษณะเหมือนเป็นกำแพงวัง
นะครับเรื่องที่สามก็คือ ส่วนประกอบต่างๆของโครงสร้างเนี่ยเราก็มีการลดความแข็งกระด้างลงนะครับเช่นเสาถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยอาจจะเป็นเสาถ้าจะเห็นว่ากลายเป็นเสาที่ย่อยๆซึ่งทำให้มันเบาแล้วก็ดูโปร่งขึ้นนะครับเรื่องที่สี่ก็คืออย่างที่ได้เรียนว่าเรามีความ สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมภายนอก
นี่เป็นสถาปัตยกรรมแบบไทยนะฮะ
ผนังที่เห็นสองข้างก็จะเห็นว่า เป็นรูปแบบของรั้วของเมืองหรือรั้วของวังเนี่ยนะครับก็จะล้อลงมาที่ตัวสถานีด้วยเพราะฉะนั้นคนที่ผ่านไม่ว่าจะขึ้นจากรถไฟหรือว่าเดินลงมาจากรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะรู้สึกถึงความต่อเนื่องจากภายนอกเข้ามาที่ภายในด้วยนะครับ ทีนี้มาในส่วนของงานตกแต่งที่เป็นลวดลายต่างๆนะครับก็อย่างที่เรียนว่าท่านอาจารย์พิโยก็ได้ช่วย ถ้าเป็นศัพท์ทางสถาปัตยกรรมไทยเนี่ยเรียกว่าเป็นการผูกลายนะครับก็คือการออกแบบลวดลายใหม่ให้เลยนะครับเพราะฉะนั้นลายทั้งหมดในนี้เนี่ยจะไม่ซ้ำกับลายไทยที่ไหนนะครับถึงแม้ว่าจะมีพื้นฐานจากแม่ลายเหมือนกันเนี่ยนะครับก็จะเป็นลายที่ unique เรียกว่า unique ก็คือเป็นเฉพาะของที่นี่เลยอาจารย์พิโยก็ช่วยออกแบบให้เลยนะครับ ท้องเสาท้องคานท้องฝ้าเพดานเนี่ยนะครับก็เป็นการประดับลวดลายเพื่อให้มีรูปแบบของสถาปัตยกรรมไทยอย่างเห็นบนฝ้าเพดานเนี่ยเรียกว่าเป็นลายดวงดาว นะครับตรงตำแหน่งที่โคมไฟก็เรียกว่าเป็นดาวล้อมเดือน นะครับก็เป็นรูปแบบของสถาปัตยกรรมไทยการเลือกใช้สีเนี่ยก็ที่เห็นเป็นสีแดงเนี่ยก็จะเป็นสีแดงที่ไม่เหมือนกับสีแดงทั่วไปเราเลือกเป็นสีแดง น้ำหมากก็คือเป็นสีแบบโบราณนะครับผสมกับการใช้ ปิดหัวเสาสีทองนะครับก็เป็นลวดลายแบบไทยนะครับก็ขอเชิญท่านเดินชมไปเรื่อยๆได้นะครับ